สวัสดีครับ วันนี้เรามาจะจะมารีวิว GUNDAM RX-78-2 นะฮะ <coughs> เสียงอาจจะเบานิดหน่อยนะฮะ เพราะวันนี้ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ก็ขอไปด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ในส่วนของลำตัวนะฮะ ส่วนของ ตัวนะฮะ เอ่อ ดูแขนแขน ขยับได้ แบบนี้ นี่สามร้อยหกสิบเลยนะครับ ดูดูดู หมุนได้สามร้อยหกสิบนะฮะ ดูครับดู อ่า ที่ฝั่งก็เหมือนกัน หมุนได้สามร้อยหกสิบ นะฮะ หัวหมุน ก้มเงย มองซ้ายขวาได้ หมุนได้เหมือนกัน สามร้อยหกสิบ นี่ นี่ฮะ เนี่ย แล้วก็ นี่ครับ ตัวลำตัวบิดได้เหมือนกัน สามร้อยหกสิบ หมุนนะฮะ หมุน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  ฮะ นี่ฮะ อ่า ขาขยับได้อย่างนี้ นี่ การงอเข่า นี่นะฮะ งอได้อย่างนี้เลย ฝ่าเท้าก็ขึ้นไปอีก งอได้ ขยับได้ นี่ครับ ฝ่าเท้าโยกได้ เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ติดกระโปรงนิดหน่อย นี่นะฮะ ยกขึ้นมา ฝ่าเท้าขยับได้ ฮะ การงอเข่าขา งอได้ขนาดนี้ ในส่วนของอาวุธนะฮะ ก็มี บีมไรเฟิลนะฮะ นี่ บีมไรเฟิล นะ บีมไรเฟิล แล้วก็ โล่ ชิวชิว โล่ นะ แล้วก็ beam saber นะ นี่ ถอดได้ ใส่ไว้ทีเดียว นะ เขาก็จะมาพร้อมกับลำแสง beam saber นะฮะ นี่ แล้วก็มี beam bazooka นะฮะ หนู แล้วก็มีมือ มือมาให้ มือกำหมัด เนาะ ไม่โฟกัสละ นี่นะ มือกำหมัดมาให้ คู่หนึ่งนะฮะ มือแบ อีกหนึ่งคู่นะฮะ แล้วก็มือ มือจับปืนนะฮะ อีกหนึ่งอัน นะฮะ สัดส่วนนะฮะ ตอนนี้ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ RX-78-2 แปด GUNDAM นะฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็มารีวิวกันสั้นๆให้ดูนะฮะ อาจจะ มีติดขัดนิดๆหน่อยๆเสียงพูดเบาหรือว่าพูดไม่เพราะ หรือแบบรีวิวไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ฝาก กดซับกด ซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ก็คือเป็นกำลังใจให้ผมสร้างวิดีโอต่อไปนะฮะ แล้วผมจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอ ราตรีสวัสดิ์นะฮะ สวัสดี ครับผม